สวัสดีครับผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู น้ำที่สวนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้กำลัง ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านนะครับ จะไปที่สวน ที่ ตีนบ้านโคกไร่นะครับ ว่าบ้านหนองไร่นะครับ ว่าจะ มีน้ำเยอะขนาดไหน เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับฟ้าร้อง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ก็เป็นเส้นทาง จากบ้านโนนค้อนะครับ ที่จะไปยัง สวน ครับ ก็ระยะทางไม่ไกลครับ จากบ้านไปสวนประมาณสัก500 เมตรได้ครับ นี่เป็นเส้นทาง ในหมู่บ้าน นี่ก็จะ เป็นเส้นทาง ที่จะไปยังบ้านหนองไร่นะครับตรงนี้ ส่วนสองฝั่งซ้ายขวาก็ยังเป็นบ้านโนนค้ออยู่ นี่ก็จะเป็น ตรงนี้ก็ยังเป็นบ้านโนนค้ออยู่นะครับ ตรงนี้แล้วก็ที่ของบ้านโนนค้อ ก็ยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำแต่ฝั่งนี้มีน้ำเนื่องจากว่า น้ำบ้านนะครับ ไหลลงมานะครับ นี่ บ้านหนองไร่นะครับ อยู่ข้างหน้า ครับน้ำหมู่บ้านก็จะไหลลงคลองตรงนี้ ก็ยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ดูแล้วถ้าหนักตรงนี้น้ำจะท่วมเยอะกว่านี้นะครับ เมื่อคืน ตกน่าจะประมาณสัก 5-6 ทุ่ม นี่ถือว่ายังไม่เท่าไหร่ ครับตอนนี้สวนถึงแล้วนะครับ ประตูก็ทำแบบง่ายๆใช้ประตูเก่านะครับ ใช้ประตูเก่ามาทำ หญ้าก็ขึ้นเยอะครับช่วงนี้เนื่องจากว่าเป็นเข้าสู่หน้าฝน หญ้าก็เยอะแต่ว่าก็ยังมี ให้ ญาติพี่น้องมาตัดหญ้าได้อยู่ ก็หญ้ายาว เจ้าไก่ก็ ได้ยินเสียงรถมาก็ วิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาประจำการ เพราะว่าจะต้องได้กินอาหารเคยให้อาหารเขานะครับ เห็นรถมาเมื่อไหร่เขาก็จะวิ่งมาหาทันทีนะครับเจ้าไก่ นี่ครับ โอเคครับนี่เป็น อาหารนะครับ จะมาให้เขากินตรงนี้ โอเคครับ นี่ก็เป็น พื้นที่ที่ปลูกต้นไม้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันว่า มี ต้นอะไรบ้างที่ปลูกไปนะครับ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ มีต้นนี่ครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้นะครับที่ปลูกเอาไว้ เมื่อวันก่อนวันเลือกตั้งนะครับปลูกวันที่13พฤษภาคม เป็นไม้ยืนต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะนี่ จำชื่อไม่ได้แล้วพอจะเอาจริง นะครับ นี่ปลูกเมื่อวานนี้ครับ นี่ปลูกเมื่อวานนี้ เป็นต้นแคป่านะครับ ต้นแคป่า ปลูกเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็วันที่27นะครับ27พฤษภาวันนี้วันที่28พฤษภาคมนะครับ นี่สภาพสวนนะครับ เป็นลักษณะนี้ ต้นไผ่ปลูกได้ปีหนึ่งนะครับอันนี้ปลูกปีที่แล้วนะครับ ไผ่พวกนี้ โตขึ้นเยอะแล้ว นะครับ นี่ก็จะเป็นแคป่าอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น ตะกบนะครับ แล้วก็ปลูก นี่ครับ ขาไว้นะครับปลูกขาไว้เยอะอยู่นะครับ ขา อันนี้ก็ขาทำเป็นแนวนะครับ นี่จะเป็นต้นขาแนวต้นขานี่ก็แนวต้นขานะครับ มาทางนี้มาทางนี้นะครับนี่ก็ขา แนวอะโวคาโดนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ แห้งแล้งนะครับคงไม่มีปลาสักตัวหรอกมั้งเพราะว่า แห้งนะครับหน้าแล้งที่ผ่านมาแห้งหมดตรงนี้นะครับน้ำเพิ่งจะมานะครับไม่ใช่ ตอนนี้ก็เป็นพื้นนาเดิมนะครับเราก็มาถม ขึ้นพื้นนาเดิมนั้นนะครับที่ถมขึ้น ตรงนี้ก็ถมโดยใช้ดินจากสระตรงนี้นะครับใช้ดินจากสระตรงนี้มาถมตรงนี้ นะครับ ก็มาดูว่าจะมีปลาเข้ามาอาศัยอยู่ไหม ถ้ามีคงจะเป็นปลาช่อนนะครับเพราะว่ามัน ปีนป่ายได้ดีพวกปลาช่อนนะครับ ตรงไหนไปได้เขาก็จะไป นะครับ ยังรกอยู่นะครับ แต่ว่าเป็น เข้าสู่หน้า ฝน นี่นะครับนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ก็คือต้นไม้นะครับ ที่ปลูกไว้ รอบ หน้าฝนนะครับก็จะสดชื่นนิดนึงนะครับ เข้าสู่หน้าฝน เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับมา อัปเดตต้นไม้มีอะไรบ้าง แนวนี้นะครับแนวรั้วตรงนี้จะปลูกต้นมะพร้าวยาวตลอดนะครับนี่มะพร้าวก็จะประมาณนี้ นะครับนี่มะพร้าว เรามาอัปเดตดูนะครับ ปลูกไว้เป็นปี2 ปีแล้วยังไม่ไปไหนเลย สับปะรดหรือหมากนัด นะครับ นี่ มีมะพร้าวนะครับ สลับกัน นี่ก็จะเป็นกอไผ่ กอไผ่นี้ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ มะพร้าวก็จะประมาณนี้ค่อยๆขึ้น กอไผ่ มะม่วง มะพร้าวนะครับ กอไผ่นะครับก็จะมาสุดที่นะครับเดี๋ยวมาสุดตรงนี้ นะครับ ตรงนี้จะเป็นคลองส่งน้ำตรงนี้ คลองส่งน้ำชลประทาน นะครับ แสดงว่ามีรอยนะครับคงจะมีคนมาหาปลามั้งเมื่อวานนี้ นะครับ พื้นที่สระ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ปลูกไผ่ไว้นะครับ มีมะพร้าวต้นหนึ่งยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ปลูกพร้อมกันนะครับนี่ มีมะม่วงปลูกเอาไว้ สำหรับทำร่ม นี่ครับ พื้นที่ ตรงนี้กระชังเลี้ยงปลานะครับปลาตัวน่าจะประมาณเท่าหัวแม่มือแล้วตรงนี้นะครับ เลี้ยงปลาไว้ น้ำลดลงไปเยอะครับหน้าแล้งที่ผ่านมานะครับพอหน้าฝนน้ำจะเชื่อมต่อกันระหว่าง สระนี้นะครับ อันนี้เอาจอกมาใส่จอกเต็มเลยครับ สระนี้กับ สระนี้นะครับ น้ำจะเชื่อมถึงกันนะครับโดยใช้คลองตรงนี้นะ น้ำยังไม่ไปถึงไหนเลย โอ้โหฝรั่งต้นนี้ไปแล้วเดี๋ยวเอาฝรั่งไปปลูกก่อนครับพี่น้อง นี่คือต้นไม้ที่จะไปปลูกนะครับ ต้นไม้ที่จะไปปลูก โอเคครับพี่น้องครับก็จะประมาณนี้ นะครับก็จะประมาณนี้ พื้นที่นะครับ มีมะม่วงร่วงมาก็มี โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ